สวัสดีครับวันนี้นะครับ พบกับผมนะครับนาย Mazda Channel นะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่มาซ่าบางบ่อนะครับกม 29 นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนครับไปชม New CX 30 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับผม สวัสดีครับวันนี้ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ New CX 30 นะครับรุ่นที่ทุกคนเห็นอยู่นี่เป็นตัว C นะครับผมตอนนี้ Mazda CX 30 นะครับ New ตัวใหม่นะครับมี 3 รุ่นเหมือนเดิมนะครับมีรุ่น C รุ่น S แล้วก็รุ่น SP นะครับตัว C นะครับราคายังเท่าเดิมนะครับตัว S ก็ราคาเดิมนะครับแล้วก็ตัว SP ก็ราคาเดิมนะครับเดี๋ยวรุ่นที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นรุ่น C นะครับราคาอยู่ที่ 989,000 บาทนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ มาดูกันครับผม <coughs> ด้านหน้านะครับ สิ่งที่รถรุ่นใหม่ CX 30 ตัวใหม่นะครับมีเพิ่มเติมมาครับ1ครับ จะเป็นไฟหน้านะครับมี daytime ให้นะครับแล้วก็ ไฟหน้านะครับปรับองศาเลี้ยวตามมุมโค้งได้นะครับสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับถ้าเป็นรุ่นเดิมนะครับรุ่นก่อนหน้านี้จะไม่มีมาให้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอีกจุดหนึ่งครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ ส่วนด้านข้างล้อแม็กเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างภายนอกก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่า ด้านหลังนะครับ ตัว C มีอะไรเพิ่มเติมให้บ้างนะครับย้ายมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับตัว C รุ่นใหม่นะครับจากรุ่นที่แล้วนะครับตัวเซ็นเซอร์4จุดนะครับแล้วก็กล้องมองหลังเนี่ยจะยังไม่มีให้นะครับแต่รุ่นนี้นะครับมาซ่านะครับมีเพิ่มให้แล้วครับ จะมีทั้งหมด4จุดนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ถือว่าได้ออปชั่นที่คุ้มค่านะครับแล้วยังไม่พอนะครับจะมีกล้องมองหลังมาเพิ่มนะครับ กล้องมองหลังด้านนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่แล้วแล้วก็ไม่มีอะไรมาให้นะครับ กล้องหลังเซ็นเซอร์จะยังไม่มีครับแต่รุ่นนี้ครับตัว C ตัวใหม่ เพิ่มเติมมาให้แล้วนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ทาง Mazda เพิ่มเติมมาให้จากรุ่น C นะครับ จะได้ในส่วนของไฟท้ายนะครับเป็น LED นะครับถ้าเป็นรุ่นที่แล้วนะครับจะไม่มีให้นะครับรุ่นนี้เพิ่มมาให้นะครับราคาที่ลูกค้าจะได้รับนะครับก็คือราคาเดิมนะครับแต่ออปชันที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในนะครับว่ามีอะไรจุดเด่นมาบ้างครับฟีเจอร์ต่างๆนะครับเข้าไปดูได้เลยครับผม หลักๆเลยหน้าจอนะครับ ภายในหน้าจอยังให้คงเป็น 8 นิ้วเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ Air Auto นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Center Commander ในตัวของตัว control ตรง หน้าจอ 8 นิ้วนะครับ มี multifunction ที่พวงมาลัยมีให้นะครับ มี Cruise Control มีให้นะครับ เปิดปิดไฟหน้าออโต้มีให้นะครับ แล้วยังไม่พอนะครับ ด้านในนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สีดำนะครับผม นี่ครับ ฝั่งคนขับนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็สามารถ memory ได้ 2ตำแหน่งด้วยนะครับผม ถ้าพูดถึงเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยออปชันที่ให้เนี่ยถือว่า ให้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับลูกค้าที่ ยังไม่ต้องการรุ่นท็อปที่ราคา1.2 ล้านนะครับ แต่สามารถ มาดูรุ่นเริ่มต้นได้ราคาที่ 980,000นะครับ ออปชันก็ถือว่าให้ครบมากๆเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ราคารุ่นเริ่มหรือรุ่น C นะครับอยู่ที่ 989,000 บาทนะครับ แล้วก็รุ่นรองท็อปนะครับรุ่น S นะครับอยู่ที่ 1,099,000 บาทนะครับผมแล้วก็รุ่นท็อปเลยนะครับรุ่น ST นะครับอยู่ที่ 1,199,000 บาทนะครับ ราคายังคงเดิมครับ แต่ออปชันที่ได้คือเพิ่มขึ้นนะครับผม สำหรับใครอยากรู้เรื่องของโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวทัก add ไลน์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับในใต้คอมเมนต์นะครับผมสำหรับรุ่นนี้ CX30 เป็นรถรุ่นเริ่มในรุ่นของตัว SUV นะครับสำหรับครอบครัวขนาดเริ่มต้นนะครับ หันมามองรุ่นนี้ได้นะครับผมเพราะว่ารุ่นนี้ราคาไม่ถึงล้านแต่ออปชันที่ให้มาค่อนข้างเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมรุ่นไหนหรือรีวิวรุ่นไหนครับ เดี๋ยวรอติดตามมาได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับผมไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ